กวางตุ้งผู้ป่วยไตเสื่อมสามารถทานได้หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเอธนรัตน์นะคะ วันนี้ค่ะเอมาในหัวข้อของผักกวางตุ้งนะคะ ซึ่งมีผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะ โทรเข้ามาสอบถามค่ะว่าเขาสามารถทานผักกวางตุ้งได้หรือเปล่านะคะ ผักกวางตุ้งนะคะที่เราท่านๆนะคะ มักจะพบบ่อยๆ ก็ตามร้านบะหมี่นะคะ พวกบะหมี่เป็ด บะหมี่หมูแดง บะหมี่หมูกรอบพวกนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ แต่ว่าผักกวางตุ้งนั้นไม่เหมาะกับผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือทานไม่ได้นะคะ เพราะอะไรล่ะคะ ก็เพราะว่าผักกวางตุ้งนะคะ เขามีค่าโพแทสเซียมระดับปานกลางถึงสูงเลยค่ะ กวางตุ้งนะคะ 100 กรัมเนี่ย เขาจะมีโซเดียมอยู่ที่ 65 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มีค่าโพแทสเซียมนะคะ อยู่ที่ 227 มิลลิกรัมค่ะ แล้วก็มีค่าฟอสฟอรัสนะคะ อยู่ที่ 31 มิลลิกรัมนะคะ ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ควรจะเลี่ยงนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ป่วยไตเสื่อม ยิ่งผู้ป่วยไตเสื่อมระยะ 3B จนถึง 5 เนี่ย ถือว่าเป็นระยะท้ายๆแล้วนะคะ ต้องระมัดระวังค่าโพแทสเซียม ค่าฟอสฟอรัสนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปตรวจแล้วนะคะ แล้วก็พบว่าค่าโพแทสเซียมของเรานั้นนะคะ ต่ำอยู่ แล้วเราอยากทานผักกวางตุ้ง มีวิธีนะคะ ก็คือนำผักกวางตุ้งเนี่ยไปลวก แล้วก็เอาน้ำทิ้งก่อนสัก 1-2 ครั้งนะคะ แล้วเราค่อยทานค่ะ ค่าโพแทสเซียมจะได้ออกไปกับน้ำนั้นนะคะ แต่ยังไงนะคะ เอว่าเราควรจะเลี่ยงดีกว่าค่ะ แล้วก็หาผักอย่างอื่นมาทดแทนนะคะ เช่นผักบุ้งหรือว่าถั่วงอกนะคะ พวกนี้ผู้ป่วยไตเสื่อมยังสามารถทานได้นะคะ ก็แนะนำว่าทานผักสลับกันไปนะคะ วนเวียนกันไป ไม่ทานซ้ำๆ เพราะว่าไม่งั้นเราจะได้วิตามินหรือสารอาหารที่ไม่ครบถ้วนนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเอ๋จะนำข้อมูลดีๆ สาระดีๆ มาฝากอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ